ถึงเอาพระเข้าไปอยู่นะ ทางโลกก็เหมือนกัน พ่อแม่ผู้นำครอบครัวนี่ก็จะสร้างบ้านได้ถาวร ให้ลูกเมียได้อยู่ได้ สะดวกสบายนี่บางคนจนตายจากนะ ไม่สามารถจะมีบ้านให้ ลูกเมียอยู่ แต่ทุกวันนี้ เขาง่ายเด็กรุ่นใหม่ มาสู่ขอกันไว้เขาสร้างบ้านเรียนหอเสร็จเรียบร้อย <laughs> เออเนาะ แต่ว่า ความอดทนคนรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นี่มันต่างกันนะ คนรุ่นใหม่นี่ความอดทนน้อย บันดาลโทสะได้ง่าย <coughs> มีอะไรนิดอะไรหน่อยก็ ทะเลาะวิวาท เหตุไม่สมผล คนเฒ่าคนแก่ก็บอกเหตุไม่สมผล เรื่อง ถ้าพูดแบบ นักเลงเล่าเขาก็บอกว่าเรื่องขี้หมูขี้หมา ขี้ลาขี้ไก่ก็มาเอาทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราว คนโบราณโบราณ พ่อแม่พวกเรา ด้วย ด้วยสภาวะที่ต้องอดทนมาจนเป็นนิสัยนะ จะมีบ้านอยู่ จะหาเงินส่งลูกเรียนหนังสือต้องใช้ความอดทนมีความเพียร ทีนี้ความอดทนที่มันก่อตัวทีละเล็กทีละน้อยสะสมไว้ก็เป็น เป็นยอดเป็นขันติความอดทน พอมันอดทนมากๆเข้า อะไรที่มากวนจิตกวนใจเรื่องของอกุศลมันก็อดทนได้ ช่างมันเถอะ ไอ้ที่มันดีๆก็ยังมีเยอะอยู่อย่างมีใครมา พูดไม่ ไม่ดีทำไม่ดีกับเราเราก็ยังมองเห็นความดีเขาอยู่มันก็ทำให้เรามีความอดทน แต่เด็กทุกวันนี้หาความอดทนได้น้อยจริงๆนะ หาความอดทนได้น้อย นี่เขาเพิ่งจับกันไปเมื่อวานนี้ พ่อข่มขืนลูกแปดปี ตั้งแต่อายุลูกอายุเจ็ดปี อยู่บ้าน เราเมืองจังหวัดอุบลเรานี่แหละ เพิ่ง เพิ่งจับไป เออ กามราคะ พ่อก็ยังไม่เฒ่าไม่แก่นี่แล้ว สามสิบกว่าๆ ยิ่งทุกวันนี้ สารพัดเรื่องราว คนเราสร้างกรรมโดยไม่ยำเกรงบาปอกุศลนะนะ บันดาลโทสะได้ง่ายก็ล่วงทางปากด่าท้อ เกิดเหตุทะเลาะวิวาท หนักเข้าไปก็ จับสาตราขึ้นมาเข็นฆ่ากัน ถ้าเรามีความอดทนเนี่ยเราก็มองดู เวลาใครบันดาลโทสะ เวลาใครเวลาบันดาลโทสะมา บางทีคนเราบันดาลโทสะมากนี่มัน ถึงขนาดไปยืนด่าเขาหน้าบ้านเลยนะ <laughs> มันมันมันอดทนไม่ได้ มันไม่ไม่รู้ผิดรู้ถูกกันนะ ไปยืนเท้าสะเอวชี้หน้าด่าเขาหน้าบ้าน ถ้าเรามีความอดทนเราก็จะไปโต้ตอบ เออวันนี้เราโชคดีนะมีคนมาแสดงงิ้วให้เราดูนะ <laughs> ดูอาการของความโกรธ เหมือน เหมือน พระ เรียนเก้าประโยค เทศโจทย์กับพระหลวงตาผู้อยู่บนเขา เทศตอบถาม ปัญหากัน บอก ก็เลยให้เปิดโอกาสให้ท่านมหานี่ถามก่อน หลวงตาด้วยความเคารพ หลวงตาปฏิบัติวิปัสสนามานานเนี่ย เห็นความเห็นตัวโกรธหรือยัง หน้าค่าตาของตัวโกรธนี่มันเป็นแบบไหน <laughs> หลวงตาก็ได้กระโถนเปี้ยงเปี้ยง ใส่ธรรมาสน์ของ มหา มหาแทบจะกระโจนลงธรรมาสน์โอ้ ทะยานจะเอาหลวงตาแล้วมา มา ปากระโถนใส่เราได้ยังไง พอใกล้จะถึงธรรมาสน์หลวงตาหลวงตาชี้หน้าเลย นั่นไงมหาตัวโกรธ <laughs> มหานี่ทรุดลงนั่งเข่าเลย ระลึกนึกได้โอ้ คำว่าโทสะตัวโกรธเนี่ยมันไม่ได้มีตัวตนนะมันเป็นสภาวะอารมณ์ ที่เดือดพล่านขึ้นมาโดยเหตุปัจจัยหลายๆอย่าง ที่เป็นฝ่ายให้โกรธนะนะ มันสามารถที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลา ความเสียอกเสียใจน้อยใจนี่เป็นสาเหตุทำให้เราเกิดความโกรธเกิดความขัดเคือง ไม่พอใจนะ บุคคลผู้รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยก็ ล่วง ไปเป็นบริวารของความโกรธ ความขัดเคือง ความขัดข้อง ความไม่พอใจเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แม้การสนทนากับบิดามารดาก็ดี สนทนากับ ญาติพี่น้องก็ดี ในการสนทนามันเกิดอารมณ์ขัดเคืองขึ้นมา เรารู้เท่าไม่ถึงการอารมณ์นั้นก็มีการโต้ตอบ กับบิดามารดา โดยไม่ได้คิด แยกแยะได้ แต่ถ้าเรามีสติปัญญารู้เท่าทันอารมณ์ สาเหตุที่ทำให้เกิดความโกรธแล้วก็แยกแยะ ไม่สานต่อ หลีกหนีเสีย หรืออดทนไม่พูดเสีย เป็นคนฟังเสีย อย่างเนี้ยเป็นต้นนะ มันก็จะไม่เกิดบาปอกุศลให้กับพวกเรา แต่ถ้าเราไม่รู้จัก มันก็บันดาลโทสะ เราจะได้เห็นบ่อยๆ ลูกขัดแย้งกับแม่ ทะเลาะกัน ไม่รุนแรงก็เกิดความหมางเมินกันชั่วครู่ชั่วยามนะ ถ้าคนใด เกิดความรุนแรงขึ้นมาก็ตัดลูกตัดแม่ก็มีในสภาวะอารมณ์ที่มันเกิดความโกรธขึ้นมา พี่น้องคลานตามกันมาแท้ๆบางทีมันโกรธกันมากๆเนี่ยเพราะอะไร มันมันมีอำนาจมากกันนะ ถ้าจิตเรามันอ่อนแอ มันมีอำนาจมาก นี่แหละ คำสอนพุทธศาสนาสอนกันตรงนี้แหละ สอนกันตรงจี้ลงมาตรงหัวใจนี่แหละ ให้แยกแยะผิดถูกได้ชัดเจน รู้จักผิดชอบ และตัวผิด ซึ่งเรียกว่าเป็นฝ่ายอกุศลนี่ก็ อดได้ ทนได้ กลั้นได้ <laughs> แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ตกเป็นเหยื่อของอกุศล จิตขุ่นมัวอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีอะไรที่มันจะไป ให้เรายึดได้จีรังยั่งยืน แต่ถ้าเรา ขาดครูขาดอาจารย์ขาดผู้ชี้แนะโดยทางที่ถูกต้อง เราก็ไม่รู้ไม่รู้จัก ไม่ใช่ว่าจะสอนกันได้ง่ายๆนะบุคคลผู้สอนได้ก็ต้องฝึกปรือตนเองมาพอสมควรนะนะ ถึงจะสอนได้ ถึงจะแนะนำคนอื่นได้ ก็อย่างที่เรียนเรียนบอกเหมือนกับมหาเก้าประโยค ถาม หลวงตาว่า ปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนามานาน หน้าค่าตาของ โกรธความโกรธ มันเป็นยังไง รูปพรรณสันฐานเป็นแบบไหนนะ สุดท้าย พอเจอกระโถนปลาใส่ทีนี้อารมณ์โกรธมันเกิดขึ้นนั่นไงตัวโกรธ พอไปอยู่ก็เหมือนกับอากาศธาตุนี่แหละ มันไม่มีรูปพรรณสันฐานชัดเจน เข้าไปอยู่ในลูกโป่งที่มีรูปปลาก็เป็นปลาไปเข้าไปอยู่ในลูกโป่งที่มีรูปทรงกลมก็กลมไป แล้วแต่ เวลามันมาความโกรธมันเกิดขึ้นกับเรา ถ้าเกิดขึ้นกับคุณสมบูรณ์ก็ที่เตี้ยหน่อยอย่างเงี้ย <laughs> เอออย่างเงี้ยมันแล้วแต่มันจะเกิดขึ้นกับใครก็รูปพรรณสันฐานแบบนั้นนะ ทีนี้มันก็ คนโกรธมันไม่เห็นนะมันมีแต่เวลามันบันดาลโทสะขึ้นมามันมันมีแต่จะ เอาความสะใจของตนเป็นใหญ่ มันจึงทะเลาะวิวาทกันได้ทุกเมื่อทุกยาม บนท้องถนนขับรถอยู่จอดรถปาดหน้ากัน ลงมาชกต่อยกัน สารพัดอย่าง บางคนด่าท้อคนอื่นได้ แต่พอโดนด่ากลับเนี่ยโกรธ พุทธศาสนาพอท่าน พระโพธิสัตว์ได้ตรัสรู้ ก็มารู้เหตุอันตรายของ ความโกรธความโลภความหลงนี่แหละ ท่านจึงชี้ให้ดูว่ามันเป็นอันตราย จนมีเหล่าพราหมณ์ทั้งหลาย ไปเพ่งโทษใส่ร้าย พระบรมศาสดาตลอดจนถึง สาวกทั้งหลายว่าสมณโคดมเนี่ยดีแต่สอนผู้อื่นไม่ปฏิบัติตาม คนทั้งหลายก็เกิดความ ลังเลสงสัยว่า จริงอย่างพราหมณ์เขา ว่าหรือเปล่าเขาเพ่งโทษหรือเปล่า บุคคลผู้ยัง เข้าไม่ถึงแก่นพุทธศาสนา ก็ถอยออก จากพุทธศาสนาเสื่อมศรัทธา ไปเชื่อเราพวก พราหมณ์นิคนพวกนั้นเสีย ทีนี้ก็เกิด เกิดเอามา เอามา เอามา เทศโจทย์กันแบบนี้แหละ ว่าจริงไหมที่เขาว่า พระเจ้าก็มา พราหมณ์ก็มา พราหมณ์ ก็ถามปัญหาตัวนี้แหละ สมณโคดมดีแต่สอนคนอื่นและไม่ปฏิบัติตามจริงไหม พระเจ้ายอมรับว่าจริงเราตถาคต สอนและไม่ปฏิบัติตาม และก็สอนคนไม่ให้ปฏิบัติเยี่ยงนั้นด้วย เพราะเรารู้โทษแห่งโลภะรู้โทษแห่งโทสะ รู้โทษแห่งโมหะ ว่าเป็นอันตราย ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย บุคคลใดผู้มีจิต จมอยู่กับ โลภะโทสะโมหะ ย่อมมีแต่ความตกต่ำเหมือนจมอยู่กับกองอบายภูมิ เราจึง สอนแล้วชี้โทษให้รู้อธิบายให้ชัดเจน และเราก็ไม่ให้ปฏิบัติแม้ตัวเราเองก็ไม่ปฏิบัติเรื่องนั้น พุทธเจ้าท่านบอก พราหมณ์ได้ยินแล้วเข่าอ่อนเลย ทรุดลงกราบแทบบาทองค์พระบรมศาสดา ขอถึงพระรัตนตรัย จริง ไม่มีใครสอนเรานะเราเกิดมาเรื่องพวกนี้นะ ถ้าครอบครัวหนึ่ง ไม่ชอบอีกครอบครัวหนึ่ง ก็ไม่อยากให้ลูกเต้าไปเล่นไป อยู่ด้วยนะ ถ้าเราไม่ชอบใครเราก็อยากให้ลูกเต้าเรานี่ ไม่ชอบไปด้วย สอนให้ ไม่ชอบ ถ้าเกลียดใคร ไม่พอใจใคร ก็สอนเขาสอนลูกสอนญาติตนมึงอย่าไปหามันนะ กูไม่ชอบมัน นี่ <laughs> เห็นไหมฝึกให้กันโกรธฝึกให้กันเกลียดฝึกให้กัน ชังกันมาตั้งแต่ผมอบรมนิสัยกันมาแบบนั้นมันปูพื้นฐานมาแบบนั้น พอพอพอปูพื้นฐานมาแบบนั้นมันก็เลย เป็นการสร้างอนุสัยให้คนเนี่ยอยู่ด้วยความคับแคบ สร้างเงื่อนไขให้กับตนเองตีกรอบให้ตนเองให้เล็กลงนะ แทนที่โลกนี้มันกว้างใหญ่มากมีอะไรที่มันสวยๆงามๆมีอะไรที่น่าติดตามอีกเยอะ แต่เราก็ไปตีกรอบให้มันเล็กลง และตอนเราก็อยู่ในกรอบนั้น เหมือนเขาพูดเป็นภาษิตผูกไว้ คำคมกบในกะลาอย่างนี้เป็นต้น ก็นึกว่าตัวเองใหญ่คับโลกนะ ไม่รู้ว่ากะลาครอบไว้ บาง บางโอกาสจิตครึ้มครึ้มมาก็พองตัวขึ้นมาให้มันคับกะลาก็อู้พอใจว่าเรายิ่งใหญ่กว่าใครทั้งปวง เต็มโลกเลย <laughs> ก็อยู่ในโลกส่วนตัวของตนแบบนั้น หลักพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าท่านมาบัญญัติ ธรรมะขึ้นมานะ ธรรมะมันมีอยู่ก่อนแล้วนั่นแหละ ซึ่งเรียกว่าสภาวะที่ทรงอยู่ สภาวะที่ทรงอยู่คืออะไรคือกฎของพระไตรลักษณ์มีความไม่เที่ยง มีความ เป็นทุกข์มีความไม่มีตัวตน ทุกอย่างต้องหมุนเวียนมีสามัญลักษณะเสมอกันคือสามอย่างนี้ต้องมีความลักษณะเสมอกันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางที่สุดดับไป แม้สุดท้ายสิ่งที่อยู่กับเราซึ่งบอกว่าไม่มีใครสอนเราว่าเนี่ยไม่มีศาสตร์ไหนในโลกนี้จะสอนว่า กายนี้ไม่ใช่ของเราไม่มี มีแต่พุทธศาสตร์เท่านั้นที่สอน บอกว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา มันแย้งย้อนแย้งกันกับคำสอนของชาวโลกกันลิบลับเลยนะ ในทางพระพุทธศาสนา มันย้อนแย้งกันมาก เขาสอนว่านี่ของเราของเราของเราหมด มันถึงมีปัญหาไง ภรรยาเราเมียเรา มันถึงมีปัญหา พอมีปัญหาปุ๊บมันก็เกิดการหึงหวงขึ้นมา ตีฟันรันแทงกัน คดีที่เกิดขึ้นจาก การ อาฆาตมาตร้าย มากชู้มากเมียเยอะแยะ จนมีคำพูดเขาบอกว่าเสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ สุดท้าย คนก็หมุนเวียนอยู่ในเรื่องความความรักความชังความโกรธ ความรังเกียจเดียดฉันอาฆาตพยาบาทกันอยู่นั่นนะ อาฆาตขนาดไหน อันสตรีมีกำลังเพราะความโกรธ บุรุษไซมีกำลังเพราะความแค้น สิบปีล้างแค้นก็ไม่สายว่ากันเป็นน สิบปีล้างแค้นก็ไม่สายว่ากันเป็นน มันจะเกิดประโยชน์อะไรเกิดมาเพื่อตีฟันรันแทงกันชีวิตน้อยนิดมันจะมีประโยชน์อะไรกับสมบัติที่เรามีเทือกสวนไร่นาที่เราได้ แต่เรายังมีจิตใจคับแคบ มีสมบัติขึ้นมา มีความรู้ขึ้นมาแต่ไร้ญาติขาดมิตร บางทีเรามองคนไกลดีกว่าคนใกล้อย่างนี้ โบราณว่าวี่ขอนกายบักม่วง สิบคนอยู่ไกลๆเราเนี่ยนะรักเราเนี่ย ชื่นชอบเราเนี่ย สู้คนเรียวอยู่ใกล้เราเนี่ยรังเกียจเราไม่ได้ เวลามันมีปัญหาล้มป่วยขึ้นมามันคนอยู่ใกล้นี่มันไม่ใจ ใจร้ายไส้ระกรรมที่จะ เดินผ่านทิ้งเราเฉยนะ มันยังไงมันก็ต้องมาดูเราอยู่ดีนั่นแหละนะ หัวจิตหัวใจของคนโดยธรรมชาติแล้วมันยังมีความ เอ็นดูเมตตากันอยู่เป็นนิดเลยนะ เมื่อถึงคราววิจิตจริงๆเนี่ย มันต้องคนอยู่ใกล้มันจะรู้ก่อนเห็นก่อน แม้ไม่ช่วยโดยการช่วยพยุงหรือนำส่งโรงพยาบาลก็ยังช่วยด้วยคำพูด เป็นสื่อสะเป็นสื่อบอกคนโน้นคนนี้ให้มาช่วยเราอย่างนี้เป็นต้น โบราณท่านจึงบอกว่าสิบคนอยู่ไกลหักบัวสู่ผู้อยู่ไกลสั่งผู้เดียว <laughs> เนี่ยสำคัญเลยนะ ให้เราว่าทุกอย่างที่สุดแล้วมันไม่มีอะไรที่จะช่วยเราได้นอกจากการฝึกตนให้เป็น อยู่ท่ามกลางของกัลยาณมิตรอยู่ท่ามกลางของญาติพี่น้องนี่คือความสุข ที่ไม่ต้องซื้อหาแต่มัน ฝึกทำด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจ ฝึกช่วยเหลือเกื้อกูลฝึกหยิบยื่นคำพูดคำจาถนอมน้ำจิตน้ำใจกัน เราก็ไม่ชอบคำหยาบเราก็ไม่ชอบคำนินทา ทุกคนชอบคำพูดที่มันไพเราะมีเหตุมีผล และ จิตหัวจิตหัวใจเราเป็นแบบนั้นหัวจิตหัวใจคนอื่นก็เป็นแบบเราเหมือนกัน ทำไมเราไม่หยุดอ่ะ ทุกคนต่างคิดได้อย่างนี้ทุกคนก็หยุด หยุดกล่าวถึงบุคคลที่สามในทางที่เขาจะเสื่อมเสียเสียหายเป็นทุกข์นะ หยุด หยุดที่เราเนี่ยหยุดที่หัวจิตหัวใจค่อยพัฒนาไปค่อยทำไป นี่คือคือคำสอนในพุทธศาสนา คนจะมาวัดไม่เข้าวัดก็ดี หรือจะมาวัดไม่เข้าวัดก็ตาม มันก็จมอยู่กับเรื่องของกุศลและอกุศลนี่แหละ ยามกุศลมันเกิดขึ้นมันก็มีความสุขทำเรื่องดีพูดดีทำดีได้ แต่เวลามันเกิดอกุศลขึ้นมามันก็เป็นทุกข์เดือดร้อนใช่ไหมมันเกิดขั้วอยู่งั้นนี่คือ วิถีของ ความเป็นจริงวิถีความเป็นจริงของสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย เกิดเป็นสุนัขมันก็โกรธเป็น เกิดเป็นวัวเป็นควายมันก็โกรธเป็นดูดิควายโกรธมันเป็นยังไง ควายวัวน้อยอกน้อยใจมันเป็นยังไง ทุกอย่างเมื่อเกิดมาเป็นมีรูปมีนามแล้วมันย่อมมีทั้งความรักความชังความโกรธแล้วก็ต้องมีทั้ง ความ เจ็บความตายไม่ได้ต่างกันเลยจากมนุษย์เรา แต่มนุษย์เราเนี่ยมันแยกแยะออกเราสังเกตดูไหมอะไรที่มันชอบเราก็ตั้งชื่อกันไป สังเกตดูไหม อย่างวัวอย่างนี้ก็ เลือกเนื้อ พอเป็นควายก็เนื้อควายทีนี้พอเป็นหมูก็เนื้อหมูทีนี้ ทำไมไม่เนื้อเหมือนกันหมดอ่ะ ที่ <laughs> อะไรที่คนชอบกินเลยนะไหมขี้มันในแท้ก็บอกว่าขี้เพี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ฉลาดเกินคนและขี้ตู่เกินคนนี่ก็ไม่มีก็ไม่หาไม่หาไม่ได้ในโลก คนเนี่ยขี้ตู่แล้วก็ฉลาด โยนความผิดให้คนอื่น ทำงาน เหงื่อไหลมา มือลูบรักแร้มาดมโอ้ยเหม็นกลิ่นเต่านั่นเนี่ยเป็นต้นแทนที่จะว่ากลิ่นตนเองก็ไม่ว่ากลิ่นเต่า ไอ้เต่าถ้ามันพูดได้มันอยู่ในสระมันอยากจะโผล่หน้าขึ้นมาบอกมันเกี่ยวอะไรกับเต่า พอทำอะไรไม่ดีปั๊บ โง่มันควายนะ ควายมันโง่ยังไงมัน <laughs> อาตมาไม่กลัวไม่ได้ว่าควายมันโง่นะมันฉลาดนะควายนะนะ เออ ฉลาดมีลูกมีผัว มีที่อยู่อาศัยชัดเจนนะนะ เขาก็เลี้ยงลูกของเขาใหญ่โตมานะ เคยเห็นเคยเห็นควายเอาลูกไปฝากปู่ฝากย่าฝากตาฝากยายไหม ยายตุ้มเคยเห็นไหม นะควายตัวเนี้ย ฉันจะไปกินหญ้าฝั่งโน้นนะเอาลูกน้อยมาฝากไว้ก่อนได้ไหม ถ้ามันบางทีคิดดีๆมันเก่งกว่าเราอีกแล้วเราต้องเอาลูกไปฝากตาฝากยายฝากปู่ฝากย่าเลี้ยง ถ้าไม่ฝากก็ไม่ได้ทำงาน พ่อแม่ก็เต็มใจนะ อืม ตำแหน่งนี้เนี่ยไม่ต้องไปสอบแข่งขันแต่เป็นตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่ มีเกียรติพอสมควรนะนะตำแหน่งแม่ตำแหน่งพ่อเนี่ยนะ ไม่มีเงินร่ำเงินเดือนหรอกแต่เป็นตำแหน่งที่ คนได้มาโดยธรรมชาติ แล้วก็ยินดีแล้วก็ทำตาม แล้วแต่เขาจะใช้เป็นสาวใช้ก็ได้เป็นคนเลี้ยงเด็กก็ได้ เป็นธนาคารก็ได้ เป็นอะไรได้หมด แล้วแต่ลูกจะให้เป็นเห็นไหม ลองคิดพิจารณาดูแล้วว่าพวกโง่มาพวกก็ไปทิ้งความโง่ให้ควายนั่นไปโทษ บางทีของเขาก็ชั่วมันหมาอย่างเงี้ยเห็นไหม ไม่รู้หมามันชั่วอะไรไม่ได้เห็นหมาไปปล้นธนาคารไม่เห็นหมาไปปล้นข่มขืนใครสักคนแม่นบ่ก็ไปโทษหมาอีก <laughs> ฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็เห็นแต่คนไม่เห็นไม่ไม่เห็นว่าหมามันกัดพ่อกัดแม่มันตายแต่ไอ้คนมันฆ่าพ่อฆ่าแม่แต่คนก็กลด่าบอกว่าชั่วมันหมา แต่มาก็มานั่งคิดพิจารณาเอ๊ะหมามันชั่วอะไรวะ ลองพิจารณาดูนะ อ้าววันนี้ก็จะได้ เตรียมงาน ลองจัดมันสักสามวันสี่วันให้ฝนไม่ได้ตก ข้าวมันจะได้สดชื่นขึ้นมา <laughs> จะได้ มีข้าวได้เก็บได้เกี่ยวได้บ้างนะ ทำเลย ถ้าเราเข้าใจพุทธศาสนาแล้วต่อมาโอ้มันปฏิบัติแล้วมันล่มไปด้วยช่วยช่วยแก้ความผิดของตน รู้ข้อผิดพลาดของตนแล้วก็ค่อยเติมเต็มไปทีละทีละนิดละนิดฝึกตนไว้ การเดินทางมันก็ต้องมีเหน็ดเหนื่อยมีหกล้มมีสะดุดขาตนเองบ้าง สะดุดหินบ้างเข้าไปธรรมดา แต่พอมันรู้แล้วทีนี้มันก็รู้จักปฏิบัติตน พอมีหิน เกะกะก็ยกเท้าสูงหน่อยพอเข้าป่าก็ระวังหน่อยมันมีหนามอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ คนเรามันต้องฝึกตนเองดูรู้ข้อผิดพลาดของตน จะเติมเต็มจะแก้ไขจะพัฒนายังไงนี่แหละคือคำสอนพุทธเจ้าเขาสอนให้เราเป็นคนดี มี ข้อปฏิบัติที่ดีนะ แล้วก็ทำให้เป็นตัวอย่างด้วย <laughs> จะสอนคนก็ต้องทำให้เป็นตัวอย่างนะอาตมาเนี่ยกินข้าวก็มื้อเดียว บุหรี่ก็ไม่สูบ <laughs> เหล้าก็ไม่กินเงินก็ไม่มี <laughs> เออ คืออยู่ไปอย่างนี้น่ะนะก็ไม่ได้หวังว่าจะเออป่วยมาเก็บมาจะเอาเงินที่ไหนรักษาก็ เพราะเรา ฝากชีวิตนี้ไว้กับพระพุทธศาสนา มีความเชื่อว่า พุทธานุภาพที่จะปกป้องคุ้มครองเราเมื่อเรา ปฏิบัติตามคำสอน ในพุทธศาสนา วันที่สิบนี่ พวกเราจะได้ มัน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 เลือนหายไปนานนะนะแต่มันทำกัน เขาก็ทำกันอยู่หรอกนะแต่ก็ทำมันทีบางคราวเนี่ย การทำสามีจิกรรมเนี่ยมัน ทำเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะ มันไม่มีช่วงไม่มีจังหวะบางที ทุกอย่างมันมีจังหวะมีช่วงมีกาลมีสมัยของมัน เนี่ยบางทีเราเพ้อ เลอลืมสติไปก็จะได้ ก็จะได้พระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างเลยนะเรื่องพวกนี้นะ ท่านถามเลยนะว่า พวกเธอมีอะไรที่จะ ติเตือนเราตถาคตทางกายทางวาจา ทางกายทางใจไหม พระสารีบุตรว่าไม่มี ไม่มีอะไรที่ไปติพระองค์เลย ไม่มีเห็นไหมล่ะ แต่บางทีความเป็นแม่ของเราความเป็นพ่อของเราเนี่ย มันมีอำนาจในตัวนะพวกเนี้ย เห็นไหม ตอนเราเป็นลูกเนี่ยก็มีอำนาจอีกแบบนึงนะอำนาจจากการร้องขออำนาจจากมองเป็นคนอ่อนแอต้องพึ่งบิดามารดา แต่พอเรามาเป็นแม่เองเรามีอำนาจนะต้องวางอำนาจต้องข่ม ต้องให้ได้ดั่งใจนะนะพวกนี้มัน มันเป็นไปโดยตำแหน่งนะ <laughs> มันเป็นไปโดยตำแหน่งก็จะบอกว่าอำนาจถ้าอยู่ในตัวบุคคลเนี่ยมันมันอยู่ได้ไม่นานนะ พอคนนั้นตายไปอำนาจมันก็หมดไป พอหมดวาระอำนาจมันก็หมดไป แต่ว่าอำนาจอยู่ในตำแหน่งนี่มันอยู่ได้นานใครก้าวขึ้นไปก็มีอำนาจเลย สังเกตดูดิ ทีนี้พอพอ พอนานวันก็ได้เป็นแม่ยายพ่อตาเขาเนี่ยอำนาจของพ่อยายแม่ตาก็มีอีกต่างหากนะเลยสูงจากอำนาจของแม่ของพ่อไปอีกเลยเป็นอย่างนั้นไปอีกนะ อ้าวก็เลยพูดให้ฟังดอกโอ้